พี่มองว่าโลกเนี้ยมันไม่มีทางที่ศิลปะมันจะหายไปอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าเรามองศิลปะ ด้วยนิยามไหนสำหรับพี่พี่มองว่าศิลปะ เป็นการสื่อสารซึ่งการสื่อสารมันอยู่คู่กับมนุษย์ไปตลอดอยู่แล้ว ครั้งแรกที่ได้ยินก็รู้สึก มันเป็นคำ positive อะมันเป็นคำ positive ที่ว่า ลายเส้นที่เราวาดที่แสนจะธรรมดาเนี่ยมันสร้าง Impact อะไรบางอย่างในสังคมแล้วมันสามารถทำให้คนคนหนึ่งมองว่าศิลปะมันสามารถสร้างประโยชน์อะไรบางอย่างให้กับสังคมได้ซึ่งพอเราเป็นส่วนหนึ่งในนั้นน่ะมันเลยเหมือนเป็นแรง กระตุ้นให้เราทำสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งบัดเนี้ยค่ะจากตอนนั้นถึงตอนนี้พี่จะมองศิลปะในมุมของ education เพราะพี่อยู่ในวงการนี้เนาะโดยที่ ศิลปะที่พี่มองคือเป็นศิลปะศึกษา มันจะสร้าง Impact ได้ในหลายมิติมาก เช่นเรื่องของ คุณธรรมจริยธรรมความรู้ เรื่องของจิตวิทยาบางอย่างที่ศิลปะช่วยได้เช่นเรื่องศิลปะบำบัดอะไรพวกนี้เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีมาแล้วแล้วก็เป็นเรื่องของสังคมซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีที่อะไรสืบทอดกันมาแล้วก็เรื่องในเชิงของเศรษฐกิจณตอนนี้ซึ่งเราก็ได้เริ่มเห็น NFT เริ่มเห็นนั่นนี่โน่นหรือว่าเริ่มเห็นว่าศิลปะหรือมุมของความคิดสร้างสรรค์เนี่ยไปสามารถ กระตุ้นให้ เกิดการขับเคลื่อนของเศรษฐกิจยังไงได้บ้างค่ะ ศิลปะมันอยู่คู่กับมนุษย์มานานมากอะ นานมากจน มันเป็นสิ่งเดียวกันกับมนุษย์อะ หลักฐานที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตเราอาจจะเคยเห็นถ้ำภาพวาดควายไบซันที่ถ้ำอัลตามิล่าอาจจะเคยเห็นเนาะแล้วก็ซึ่งนั่นมันกี่ปีมาแล้วอ่ะคือมันนานมากเท่ากับว่า ศิลปะมันเป็นการสื่อสารระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ เท่ากับว่ามันเชื่อมโยงกันอยู่ มนุษย์เห็นอะไรบางอย่างในธรรมชาติเกิดความประทับใจเกิดแรงบันดาลใจ นำไปสู่ การกระทำบางอย่างก็คือการวาดภาพนี้ออกมา อันนี้คือเรื่องของในอดีตซึ่งปัจจุบันมันก็ยังมีอยู่มนุษย์ก็ยังได้รับแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างแล้วก็สร้างผลงานศิลปะขึ้นมาแต่ด้วยเทคนิคที่มันเกิดขึ้นเทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้นมันทำให้รูปแบบเปลี่ยนไปนึกถึงตอนเราเป็นเด็กน้อยแต่เด็กน้อยเลย อนุบาลกิจกรรมที่เราจะได้ทำอะ ตอนที่เราได้เรียนรู้เนี่ยลูกๆมาวันนี้เราจะมา ทำเป่าสีกัน เราจะมาทำภาพปาติดฉีกกระดาษกันเราจะมาเอา สีมาระบายกันอะไรกันซึ่งเหล่านี้มันเป็นกิจกรรมศิลปะ ซึ่งอยู่ในหมวดของวิชาศิลปะนั่นแหละแต่เราได้เรียนกันแต่เล็กๆเลยนะ ก่อนที่จะหัดบวกเลขก่อนที่จะหัดเขียนศิลปะจะเข้ามาก่อนซึ่งศิลปะเนี่ยจะทำให้เด็กคนหนึ่งเกิดความแข็งแรง พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กจากการฝึกระบายสีเมื่อกล้ามเนื้อมัดเล็กแข็งแรงเด็กจะสามารถหัดเขียนหนังสือได้ถึงจะมาเริ่มเรื่องของ ในเชิงของอะคาเดมิกเมื่อตอนเข้าป.1 ซึ่งเท่ากับว่า ศิลปะมันอยู่ในหลายๆมุมตั้งแต่เด็กน้อยเลยมันไม่สามารถแยกจาก มนุษย์ได้ถ้ามองในมุมที่เป็น โตขึ้นมาหน่อยละศิลปะเป็นวิชาที่เป็นมิตร กับเด็กกับผู้เรียนและเป็นวิชาที่เป็นมิตรกับสาระอื่นๆด้วย ศิลปะสามารถไปบูรณาการเนาะมันมีคำว่าศิลปะบูรณาการบูรณาการกับภาษาไทย สามารถบูรณาการกับวิชาสังคมวิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษได้หมดซึ่งมันจะทำให้การเรียนรู้วิชาอื่นๆเนี่ยมันมีความกลมกล่อมและเด็กที่อาจจะ มีทัศนคติบางอย่างในเชิงลบกับสาระอื่นๆเช่นโอ้ทำไมเลขยากจังแต่พอมีศิลปะเข้าไปผสมหัดระบายสีหรืออะไรไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้มีความสุขขึ้นการเรียนราบรื่นขึ้นแล้วก็มีมุมมองใหม่ๆเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะศิลปะ เป็นสิ่งที่ควรอยู่ในห้องเรียน แต่จะอยู่ในรูปแบบไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผู้สอน หรือขึ้นอยู่กับหลักสูตรของสถาบันการศึกษานั้นๆอาจจะเป็นศิลปะเดี่ยวๆไปเลยสอนเป็นลักษณะไฟอาร์ตหรือเป็นลักษณะของการนำบูรณาการแล้วแต่หลักสูตรของเขาซึ่งขึ้นอยู่กับว่าจุดประสงค์การเรียนรู้ของณช่วงเวลานั้นน่ะผู้สอนต้องการจะแก้ปัญหาอะไรหรือต้องการจะเพิ่มพูนทักษะอะไรให้กับเด็กซึ่งพี่ก็ยังยืนยันว่าศิลปศึกษายังควรจะอยู่ในห้องเรียนแต่ขึ้นอยู่กับว่าบริบท ที่ผู้สอนต้องการจะออกแบบให้ผู้เรียนค่ะ ศิลปะถ้ามองตั้งแต่เด็กๆเลยนะการที่เปิดโอกาสให้เด็กได้ เรียนหรือว่าได้มีสิ่งแวดล้อมหรือว่าอยู่ท่ามกลางศิลปะพี่มองว่ามันจะทำให้เด็กหนึ่งคนได้รู้จักตัวเองแล้วก็ได้รู้จักสิ่งแวดล้อมผ่านกระบวนการของศิลปะศิลปะมันจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้รู้จักตัวเองเนาะรู้จักความแตกต่างของโลกใบนี้เช่นว่านั่งมองดูท้องฟ้าอย่างเงี้ยท้องฟ้าไม่จำเป็นต้องเป็นสีฟ้านะลูกสีฟ้าตอนเช้า กับสีฟ้าตอนช่วงเย็นๆโพลเพลย์มันคือฟ้าแต่มันมีความแตกต่างของช่วงวันท้องฟ้าในวันที่ฝนตกหนูมีความรู้สึกอย่างไร มันหม่นหม่นเย็นเย็นชื้นๆหรืออะไรยังไงไหมหรือว่าท้องฟ้าในวันที่อากาศแจ่มใส มีนกออกมาบินมีเสียงจิ๊บจับจิ๊บจับที่มันทำให้เราดูมีความสุขอะหนูรู้สึกอย่างไร หนูสามารถบรรยายหรือว่าสามารถสื่อสารออกมาเป็นภาพวาดได้อย่างไรบ้างไหมพี่เชื่อว่า เด็กแต่ละคน สามารถถ่ายทอดออกมาได้ต่างกัน โดย การสังเกต การรับรู้ความรู้สึกการอะไรบางอย่าง โดยศิลปะมันจะเป็นการสื่อสารกันเป็นเครื่องมือที่จะถ่ายทอดสิ่งนั้นออกมา ซึ่งถ้าเด็กไม่เคยได้ผ่านประสบการณ์อะไรพวกนี้มาก็เป็นไปได้ว่า ความละเอียดอ่อน หรือว่าประสบการณ์ในการที่จะได้แบบสัมผัสสุนทรียะอะไรเงี้ยเขาอาจจะน้อยกว่าคนอื่นๆ อันดับแรกอะ สอนให้พี่รู้จัก ตัวเอง ว่าเราอะชอบอะไร เรามีความสุขกับอะไร เราควรดำเนินชีวิตอย่างไร เรามีศิลปะเป็นแกนให้เราเกาะยึดติดไปทำสิ่งที่เราชอบ โดยใช้ศิลปะเป็นโครงสร้างทางความคิดให้เรายึดแล้วเราทำมาหากิน เราทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้ อีกมิติหนึ่งก็จะเป็นมุมที่ว่าพี่มองว่าโลกนี้มันไม่มีทางที่ศิลปะมันจะหายไปอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าเรามองศิลปะ ด้วยนิยามไหนสำหรับพี่พี่มองว่าศิลปะ เป็นการสื่อสาร ซึ่งการสื่อสารมันอยู่คู่กับมนุษย์ไปตลอดอยู่แล้ว สำหรับพี่เป็นทั้งสองเรื่อง แต่ขึ้นอยู่กับว่า เราให้ความสำคัญกับ อะไรมากกว่ากัน หรืออะไรมาก่อนอะไรมาหลัง อย่างพี่มองว่า อาจจะมีพรสวรรค์น้อยกว่าพรแสวง พี่เริ่มต้นจากความชอบจากความที่เราสนใจ แล้วได้รับโอกาส พ่อแม่สนับสนุน เราชอบเองเรารู้ตัวว่าเราชอบ เราก็ไปแสวงต่อ เพราะฉะนั้นพี่อยากให้มองว่ามองที่ตัวเราก่อนว่าเราอะ มีพื้นฐานมากน้อยแค่ไหน เราต้องไปแสวงเพิ่มมากน้อยแค่ไหน เราก็ใช้ทั้งสวรรค์และแสวงเนี่ยถีบตัวเราผลักดันตัวเราให้ไปถึงปลายทางที่เราต้องการ อย่างที่พี่ทำอ่ะพี่เล่าให้ฟังว่า วันหนึ่งมีคำว่านักวาดภาพประกอบเพื่อสังคม เกิดขึ้นมา register อยู่กับพี่กระบวนการคิด ที่ทำให้พี่มีตรงนี้ได้อ่ะมันเกิดจากการที่ เราสนใจแล้วเราก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับสิ่งอะไรรอบๆตัวของเราอ่ะเรามองว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมตรงเนี้ยถ้าเราสามารถ เอาความถนัดหรือความอะไรที่เราทำแล้วมีความสุขอ่ะ มาทำให้สังคมของเราดีขึ้นได้อ่ะ มันก็จะดีพี่เชื่อว่าศิลปะมีพลังมหาศาลที่จะสามารถเปลี่ยนสังคมหรือโครงสร้างสังคมหรือว่าสร้างค่านิยมบางอย่างในสังคมได้